สวัสดีค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้กลับมาพบพ้อกับยายาคือเก่านะคะเมื่อนี้ยายามีเรื่องราวมานำเสนอค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงลูกทุ่งหมอลำของเรานะคะยายาจากเพจลูกทุ่งหมอลำโซเชียลค่ะเมื่อนี้ยายาขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ จากเพจลูกทุ่งออนไลน์นะคะลูกทุ่งออนไลน์ได้ลงบอกว่า เพื่องานคุณภาพณัฐ สุรศักดิ์ถอยไมค์เอียหูฟังใหม่เกือบแสนค่ะพี่น้องคะของมันต้องมีของมันต้องใช้เพื่องานคุณภาพ และเพื่อแฟนๆที่น่ารัก จะได้ฟังเสียงเพราะๆของหนุ่มณัฐ สุรศักดิ์ก็ขอให้อาจารย์แดดกฤษฎาพรอ่อนตาแสง บอสใหญ่ข้าวสารแลนด์ พาไปซื้อ งานนี้หนุ่มณัฐควักกระเป๋าจัดเต็ม ทั้งไมโครโฟน ear monitor และหูฟังทั้งชุด หมดไปเกือบแสนสุดยอดไปเลย นี่เป็นล่าสุดเลยค่ะพี่น้องคะต้องบอกว่าทางน้องณัฐ สุรศักดิ์นี่ทำถูกแล้วนะคะ บางอย่างบาง บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องแบบว่าเขาเอ่นว่าอย่างก่อนพี่น้อง ของมันต้องซื้อของมันต้องมี เพราะฉะนั้นแล้วอยากได้งานคุณภาพ อยากได้แบบว่าเขาเอ่นว่า อยากได้ส่งส่งงานคุณภาพให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน หรือว่าเสียงที่เพราะๆงานที่เพราะๆจากเรา เราก็ต้องลงทุนกันบ้าง ซึ่งน้องณัฐก็ได้ควักกระเป๋าเองเลยค่ะ เกือบแสนค่ะ น้องณัฐ สุรศักดิ์ก็คือเจ้าของเจ้าของผลงานเพลงล่าสุดเลยที่ว่าดังเปรี้ยงปร้างที่ได้น้องอุ๋งอิงมาเป็นนางเอก เอ็ม วี นั่นก็คือเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษสังกัดข้าวสารแลนด์นะคะ สังกัดข้าวสารแลนด์ค่ะ น้องณัฐตอนนี้นะคะเข้ามาเบิ่งกันว่าเพลงนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วนะคะ สำหรับนะคะเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษปล่อยไปแล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ ยอดวิว สองจุดสาม ล้านค่ะพี่น้องค่ะสองล้านสามแสนวิว โอ้โห ถือว่าบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะพลังเสียงของน้องณัฐ สุรศักดิ์ยายาเคยไปฟังเสียงสดๆทางด้านหน้าเวทีเนาะ ณัฐ สุรศักดิ์ไปฟังเสียงอยู่ทางด้านหน้าเวทีตอนนั้นอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะตอนนี้ก็อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์ก็คือเป็นนักร้องนำนักร้องนำฝ่ายชายของสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์ก็คือต้องติดตามน้องณัฐค่ะ เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ มีความสามารถรอบด้านโดยเฉพาะพลังเสียง จนจนศิลปินรุ่นพี่เนาะอย่างพี่ตรีชนรงค์นี่ได้เข้ามา cover เพลงนี้แหละ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษพี่น้องขาจนจนทำให้พี่ตรีเนี่ยได้แบบว่าได้ชื่นชมน้องเลยว่าพลังเสียงน้องดีจริง ๆ พลังเสียงของน้องณัฐเนี่ยดีจริง ๆ เพราะว่า คือเสียงน้องเขาเรียกเอิญว่า เสียงมันก้องกังวานนะพี่น้องขาเสียงมันกังวานเสียงมัน เสียงมันไพเราะจริง ๆ ตอนแรกยอมรับเลยว่า ตั้งแต่ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาคือ ไม่ไม่ได้ฟังว่าใครร้องว่าใครเป็นใครสิแม่พี่น้องขาเคยเป็นบ่เฮาก็ฟังแต่เสียงเนาะเฮาก็บ่ได้เบิ่งหน้าเวทีจักเทื่อว่าไผร้องเพลงอีหยังแน่บางเทื่อยายาก็เป็นจังซั่นเด้เพราะว่าใส่แว่นสายตาก็สั้น แต่ว่าพอได้ไปไปพอน้องณัฐได้ปล่อยเพลงนี้แหละออกมา เราก็เลยว่าโอ้คนนี้เหรอที่ร้องเพลงนี้วันนั้นบนเวทีสาวน้อย คือเฮาก็บ่ได้สังเกตนะพี่น้องค่ะ แต่ว่าร้องเพราะแห่งไปฟังสดๆนะเวทีแห่งเพราะ แล้วยิ่งเพลงนี้เนาะได้น้องอุ๋งอิงมาเป็นนางเอก เอ็ม วี กระแสก็ยิ่งดีเพิ่มเพิ่มเพิ่มเท่าทวีคูณไปอีกเนาะนี่แหละพี่น้องคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับน้องณัฐสุรศักดิ์ที่ได้ลงทุนควักกระเป๋าเลยเหยียบแสนค่ะพี่น้องคะเหยียบแสนเลยที่จะเพื่องานคุณภาพของตัวเองเนาะเพื่องานคุณภาพของตัวเอง เพื่องานผลิตงานที่ที่ดีให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง น่าจะทุ่มทุนไปเพื่อว่าเพราะว่าตัวเองต้องต้องไปอยู่กับอะไรนะ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ก็คือต้องเล่นสดเห็นไหมพี่น้องขาต้องเล่นแบบว่า ต้องร้องเพลงว่าไรตีหลาย ๆ แนวมันก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นแบบคุณภาพนิดหนึ่งเพื่องานจะได้ออกมาที่ดี เพราะต้องออกคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องณัฐสุรศักดิ์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจลูกทุ่งออนไลน์ด้วยนะคะอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยายาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ